อย่างที่เราเห็นเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยเวลาเราขึ้น
แทนที่ครับ
take off หรือว่า landing เนี่ยจะเห็นว่ามันอยู่ติดทะเล
อืมอืม อ๋อครับใช่
นะพอมันอยู่ติดทะเลปุ๊บเนี่ยตอนนี้ที่จำกัดมากแล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องของการขยายพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงเพื่อที่จะรองรับผู้โดยสารด้วยการสร้างอาคารอย่างเดียว
ใช่ฮะ พื้นที่จำกัด ครับ อืม
ที่สำคัญมันคือต้องสร้างทางวิ่งหรือว่าสร้างรันเวย์
รันเวย์ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ที่สนามบินภูเก็ตเนี่ยมีรันเวย์เดียว มันก็เลยมีความจำกัดในเรื่องของเที่ยวบินจำนวนชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะก็จะลงได้ขึ้นหรือลงได้ประมาณ
อ๋อ
25 เที่ยวบินเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นต่อให้มีอาคารมากขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มไปกว่า
ครับ
25 เที่ยวบินต่อชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ว่าณตอนนี้ทางการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยที่ดูแลกำกับสนามบินภูเก็ตอยู่ตอนนี้เขาก็มีแผนที่จะลงทุนเพิ่มเติมอยู่ 5,800 ล้าน อันนั้นก็จะเพิ่มในส่วนของผู้โดยสารได้บางส่วนเท่านั้นเอง แต่เต็มที่ได้แค่ 3 ปี พอ 3 ปีแล้วเนี่ยมันก็จะแน่นไปหมดแล้ว คราวนี้ทั้งรันเวย์ก็ดีทั้งในส่วนของอาคารผู้โดยสารก็ดีก็จะแน่นไปหมด